โลกใหม่โต โลกเก่าก็หด จากเดิมที่เราคงจำได้ว่าธนาคารพาณิชย์แข่งขันกันเปิดสาขา ห้า ปีที่ผ่านมา เราเห็นว่าสาขาแบงก์ปิดไป หนึ่งพันสี่ร้อย แห่ง และนอกจากกระแสดิจิทัล กระแสเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่จะมากระทบเรื่องของภาคการเงินไทย ถ้าเราดูในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เงินที่ไหลเข้าไปในกองทุนทางด้านพวกสิ่งแวดล้อมโตขึ้น สิบ เท่าใน ห้า ปีที่ผ่านมา และถามว่าบทบาทของระบบธนาคารพาณิชย์ที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านของภาคธุรกิจเนี่ยควรเป็นยังไง ควรเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน ภายใต้รูปแบบอย่างไร หรือคำถามที่เกี่ยวกับพวกผู้เล่นรายใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น และเราจะกำกับเขายังไง จะให้เข้ามาแข่งขันยังไง เพื่อจะไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในการกำกับดูแล คำถามสไตล์เหล่านี้ก็เป็นที่มาทางธนาคารแห่งประเทศไทย เรามีการออกรายงานภูมิทัศน์ใหม่ของภาคการเงินไทย เพื่อเศรษฐกิจดิจิทัลและการเติบโตอย่างยั่งยืนที่ธปท.เนี่ยจะพยายามสื่อเรื่องเกี่ยวกับว่าเรามองกระแสต่างๆที่จะมาอย่างไร stance เราในเรื่องต่างๆเป็นยังไง สิ่งที่เราอยากเห็นเป็นอะไร สิ่งที่เราไม่อยากเห็นมีอะไรบ้าง แต่อีกอย่างที่สำคัญสำคัญมากใน paper นี้ก็คือคำถามระบุว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราอยากจะรับฟังจากผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ เพื่อที่เราจะไปหานะฮะคำตอบกับคำถามต่างๆเนี่ยที่จำเป็นสำหรับเราในการที่จะกำหนดทิศทางที่จะไปในอนาคต ซึ่งแนวคำตอบหรือทิศทางที่เราจะไป หลักการสำคัญอันหนึ่งคือเรื่องของการรักษาสมดุลระหว่างนวัตกรรมกับความเสี่ยง ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะขออนุญาตเชิญท่านร่วมให้ความเห็นให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะต้องเจอในอนาคต เพื่อที่เราจะหาสมดุลอันใหม่ระหว่างเรื่องของนวัตกรรมกับความเสี่ยง ระหว่างเรื่องของการก้าวทันโลกกับเรื่องของการรักษาเสถียรภาพเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม